สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วิทยาลัยชุมชนสระแก้วนะครับ
ถามก่อน ไม่จะได้จะได้โปรโมทถูกชิมอะไร
เรามาอยู่ที่จุดที่เขาปลูกพืชสมุนไพรแล้วก็เอามาต่อยอดทำเป็นสบู่ครับ สกัดทำสบู่ใช้เองตามครัวเรือนแล้วก็ส่งขายได้นะครับผมสำหรับใครที่รักสุขภาพนะครับ ก็เชิญแนะนำครับ ไปติดตามน้องลิงเราเลยนะครับ
ใบอะไร
สวัสดีน้องลิงครับผมน้องลิงทำอะไรครับคนสบู่
อันนี้ใบ ใบยะนางก็ตอนแรกเอามาสกัดเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าตอนเนี้ยสกัดทำให้
คน คนไปเทคนแบบไหนครับ
คนทิศทางเดียวกันครับผม
เนี่ยเอาใบยะนางก็แช่
ทางเดียวกันนะครับ
ไม่ย้อนสอนนะครับ
ได้ ทำสารแห้งอย่างเงี้ย
คนจนกว่าจะละลาย
แล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็แช่
ใช้การตุ๋นนะครับไม่ใช่การต้ม
อ๋อ นี่เป็นการตุ๋น
ได้ได้สารสกัดจากยะนาง
ตุ๋นสารที่จะมาใช้ทำสบู่นะครับ
จะไม่ให้ความร้อนโดยตรงนะครับ
แล้วก็ เราจะทำให้มันละลายทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ทำน้ำมันไว้
ใช่ครับผมพยายามคนอย่าให้มีฟองนะครับ
มีสาร เรามามิกผสมเป็นตะไคร้หอมไว้อยู่
เราทำแบบว่าให้มันไม่โดนความร้อนโดยตรงใช่ไหม
มันก็จะมีสูตร
ใช่ครับ
ครับ ต้องทำยังไงบ้าง
มันแห้งไปเฮาก็เฮ็ดสารสกัดสกัดไว้ก็ได้
อ๋อลองทำที่ว่าเอากระทะตามที่เราใช้ตามครัวเรือนเรามา
ใช่ เน้นสแตนเลสมากกว่า
มาใส่น้ำแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่เราสัมผัสกับสารที่เราจะใช้ทำสบู่ หรือสารพืชสมุนไพรต่างๆนะครับให้มันสัมผัสกับสแตนเลส
ค่ะทำแห้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปทำให้ป่น
เป็นสแตนเลส
เน้นเน้นเน้นสแตนเลสมากกว่าครับผม
ทำให้ป่นแล้วก็มาหมัก ได้เหมือนกัน
เราก็ใช้คนไป
ก็จะได้เป็นสารสกัดจากยะนางที่สบู่ยะนางที่เราขาย
แล้วมาดูขั้นตอนต่อไป ถ้าเราคนละลายเสร็จแล้วนะครับ
ก็ใช้สูตรนี้
เราก็จะเทเป็นใส่บล็อกสบู่ใส่
ใช่เป็นเบสสบู่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายหลังจากที่ชมสวนเสร็จแล้วเราจะ
ใส่สารที่เราหมักสกัดจาก พืชสมุนไพรต่างๆนะครับ
เราจะให้จะบอกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เช่น อันนี้อะไรขมิ้นชัน
สารสกัด
สารสกัดจากขมิ้นชัน เราใช้ประมาณเราก็มีที่วัด
5 ml
ก็
ห้าสิบห้าสิบก็พอเพราะว่า
อันนี้หมักประมาณสองอาทิตย์เหรอคะ
ไม่เกินร้อย ไม่เกินร้อย ml นะครับแต่เราจะใช้ประมาณ
อย่างน้อยสองอาทิตย์ถึงจะใช้
50 ml ต่อ
สารมันจะได้ออกมา
ต่อหม้อที่ 1กิโลที่เราทำอยู่นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ก็เป็นตะไคร้หอมใส่กระหอมโหระพา แล้วก็ดอกดาวเรืองครับ พืชสมุนไพรนี้เราก็เอามาทำให้มันแห้งแล้วค่อยมาหมักนะครับ กับแอลกอฮอล์ 95%ขึ้นไปนะครับ ก็หาซื้อได้ เอาไว้แค่นี้ครับผม.